เอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปที่วังมัจฉากันต่อครับ ซึ่งเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่เป็นเขตของวัดพระธาตุแม่เจดีย์นะเนาะครับเนาะแม่กสาวน้อย
แม่ละไปเลย
ไป
ไม่มาต้องถ่ายสาวน้อยจับเกิบอยู่
สาวน้อยเกือบรุด
รุดละ
สาวน้อยส้นสูงกว่าสายยาวกัน ไป
มาสวย
อ่าเดินทางไหมพี่น้อง วันนี้ปลาบกปลาเวียนตาม เวียงมาเป้านะครับ ตามคำเรียกร้องของ เพื่อนฝูง บอกว่า เออมาถ่ายคลิปแถวๆเวียงป่าเป้าห้องนี้นะเพื่อนว่า
เอาละ
<laughs> วันนี้มาแล้วนะครับวันนี้มาแล้ว คือถ้าเขาไป เส้นทางนี้ก็จะ เลี้ยวซ้ายเนาะวังมัจฉาเนาะ
นั่นละที่นะคะ
คือกำรถมือเดียวครับแม่พี่น้องเอ้ย โว้ เย่เย่ <laughs> เอาตรงนั้นละมั้งเนาะ
นั่นละ
แม่นละแม่นละ เขตของวัดนั่นแหละครับ วังมัจฉาใช่ไหม
จ้ะ
แม่นว่าแล้ว
แม่นแล้ว
โอ้
เนี่ย
อุทยานวังมัจฉาไหมพี่น้อง
กาแฟอาหาร
เอาป่ะ อุทยานวังมัจฉาครับ
ถูกแล้ว
รุย วะนะอุทยานวังมัจฉาอะไรวะนะมีชี้ไปทางนี้อีกเอาบัดตานพอแล้วเอา <laughs> ไปวังมัจฉาก่อนแล้วเนาะ เออ นะครับ บัดตานพอป้ายสักกำนะ กาแฟวังมัจฉาโอ้ นี่คืออะไรล่ะเอา เอาสามารถไปเขื่อนดอยงูได้ตัวไหมพี่น้อง วังมัจฉาก็ไปทางนั้นเขื่อนดอยงูก็ไปทางนี้ได้ตัว อันนี้คืออะไรบ่ฮู้นะได้
ผมที่เดียวกัน
เสียงไหมหนูทางนี้เสียงไหม
ไปเลย
เออเดี๋ยวกี้ผมพอป้ายแบบตันนะ อะไรเนี่ยวัดน้อยเหรอ
เล็กน้อย
เอามา ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ
ทำใจก็ออกมา
เออถ้ามันไม่ใช่ก็ออกมานะครับพี่น้อง
อัน ไปตังดีกันหัว
ผจญไปเปิดผจญภัยไปพร้อมๆกันนะเนาะ
นี่ค่ะ
อืม คือแอลอย่างอี้บรรยากาศมันปลอดโปร่งกว่าอยู่ในถ้ำนะครับ
ทำ
ไอ้ถ้ำนี่กล้องผมถ่ายบัดชัดพ่อแม่พี่น้อง ถ้าใครใจดีก็สามารถซื้อ Samsung เอส ยี่สิบสาม Ultra คือผมสักเครื่องได้นะครับ ถ้าได้ Samsung สักเครื่องเอาอะไรวะ <laughs> ทำไมมันวกวนเนี่ยฮะ ใช่แล้วมั้งเนาะ เส้นทางหลายทางเนาะทางพุ่นก็ยังกับพุ่นน่าจะร้านกาแฟเนาะ เออ
นี่แหละนี่เหรอ มาจ๋า
วัดน้อย เออวังมัจฉาขึ้นไปตรงโน้น เขื่อนดอยงูอ๋อขึ้นไปตรงโน้นเหมือนกัน เช่นกัน อันนี้เขาบอกว่า
อ้าว
อ้าว
วังวัดฉา
อีหยังวะ
หนึ่งกิโลเมตรว่ะ
เอาปะวังมัจฉาเลยแล้วกันมาไม่พี่น้อง เขาจะได้บ่งงครับ
โอ้
โอ้นี่กับบริเวณนี้มี รูปปั้นเลยเนาะ
พุทธรูป กับ
เอาไปวังมัจฉาเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวปลาว่าพี่แนงเออปลาพ่อแม่พี่น้อง วกวนเดี๋ยวมันจะงงนะครับ เออ งงแล้วเนี่ยงงแล้วเนี่ยขนาดผมยังงงโอ้ยนี่ โอ้ ตรงนี้
เข้าได้
ปิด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  <laughs> ปิดพ่อแม่พี่น้อง อุทยานลำน้ำแม่เจดีย์ อ๋อ มาดูแล้วมั้งลำน้ำ เออ มีอะไรอ่ะมีอะไรรู้ เนาะ
ไม่มี
มีอะไรสักอย่าง เอาปะ วังมัจฉาเลยครับ ชี้ไปทางนี้เนาะเขื่อนดอยงูไปทะลุทางนี้แล้วเนาะ เดี๋ยวไปวังมัจฉาก็ โน่นละไปโผล่ที่เขื่อนดอยงูอีกทีละ แต่ตอนนี้ตามหาวังมัจฉาก่อนนะครับ วังปลามัจฉาแปลว่าปลานะครับ
นี่
Fish โอ้จริง จริงหลายเด้อ จริงหลายเด้อแม่พี่น้อง เอาวังมัจฉา
อ่า อ๋อ
ห้าร้อยเมตรดูรถทางนี้มาไหม
ไม่มา
ไม่มา รถทางนี้ก็ไม่มา
เลย
ห้าร้อยเมตรบ่ได้
นี่เหรอ
เขื่อนดอยงู ชี้ไปทางนี้นะแม่น้อง
มาละ
เขื่อนดอยงู
นี่แหละเขื่อนดอยงู
ชี้ลงตรงนี้เหรอมาทางนี้เหรอเนาะ
เอออันนี้เขื่อนดอยงูเขาว่าหาตรงไป
ตรงนั้นเหรอเขื่อนดอยงู โอ้ครับ
เออแล้วก็เข้าค่ะ
นี่วังมัจฉาเอ้าเพิ่นเก็บค่าเข้าหรือเปล่า ไหนวังมัจฉาไปทางนี้เนาะครับเนาะ ครับขอบคุณครับเก็บค่าเข้ากับครับเนี่ย อ๋อสิบบาท <laughs> ดีแล้วที่จอดถาม
อ๋อสิบบาทก็ เอ้ยเดี๋ยวมันจับมัน
ตังตังย่อยอยู่ในนี้ อันนี้เขื่อนดอยงูมาครับเนี่ย
ครับ
โอ้
มีไหนตั้งหน่อยอะกระเป๋าน่ะกะ
น้อง เออไอ้ดูใน จี พี เอส Google Map ไอ้ก็นึกว่าคนละตี้
ระวังมัจฉารู้เจ้า
วังมัจฉา
อ่าครับถนนงูทางนี้แค่ว่าขึ้นไปมันจะมีพระธาตุอย่างนี้
ถ้าถ้าเขาไปไหนอ๋อครับ
ทางนี้ลงลงทางนี้ถนนงูครับ
ครับ
ทางในนี่เป็นบางวัดชามครับ
อ๋อครับผม เดี๋ยวเขาไปวังมัจฉาดีกว่า
สิบบาทนะไอ้น่ะ
นะ
ครับ ขอบคุณครับ
อ๋อเข้ามาแล้วต้อง
เจ้า
จ่ายค่าธรรมเนียมสิบคนละสิบบาทด้วยไหมน้อง ห้ามลืมห้ามลืม <laughs> เขาเก็บขี่รถผ่านแล้ว
ต้องถามก่อน
เอ๊ะไปไปวังมัจฉาไหมน้อง
ไป เจ้า รถเครื่องสิบบาทรถยนต์ซาว
โอเคครับ โอ้นี่นี่นี่ตรงหน้านี่เป็นเขื่อนดอยงูนะ
เออ
เออผมก็ดูใน Google โอ้นี่เนาะเขื่อนดอยงูเนี่ย
เออ
โอ้แม่นว่ะแม่นว่ะไม่ใช่มั้ง
แม่นแล้ว แม่นแล้ว
อ๋อเดี๋ยวผมก็ไปดู ใน จี พี เอส คือ พ่อแม่พี่น้องรับชมครับนะครับ ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำอะไรอย่างสักอย่างนะมันน่าจะไปใจเขื่อนดอยงูนะ น่าจะไปใจน่าจะไปใจ คือผมไม่ใช่คนเชียงรายครับ พูดผิดพูดถูกก็ต้องขอสุมาอภัยนะครับเราผจญภัยแบบดิบดิบโอ้ย
โอเคละ
โอ้ย ลูกละนอด งูเหลือมห้องน้ำอุ้ยอยากดูงูเหลือมเอารถจอดไว้ไหนนี่นี่นี่วังมัจฉาแม่พี่น้องวังปลาวังปลาเอาถึงแล้วถึงแล้ว
ยังไงจำหน่ายอาหารปลา
วัง มัจฉา
จอดรถไหนอ่ะ
จะรถไหนอ่ะ เอา
ปุ่น
โอ้โนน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  เอามา
นี่แหละ
ค่ารถคนละสิบบาทว่าแม่พี่น้องเฮ้ย
รถยนต์ซาวบาท
เอารถยนต์สามบาทครับ
เขียนไว้น่ะ
เราอย่าลืมจ่ายค่าธรรมเนียมเบิ้นเด้อ เออ บางทีเขาก็ลืมเนาะ
มันลืมก็ถามอยู่เหรอ
เออ เฮ้ยเดี๋ยว
วางปลา
ถอดหมวกกันน็อกก่อนท่านผู้แซม
ท่านผู้แซมท่านผู้ชม
เฮ้ย มันจะได้วะเนี่ย อืม
ได้อะ
คือต้องหาโกโปรสักตัวแล้วมั้งเนี่ยเกกาจังเลยมือถือนี่มา โอ้นี่ วังมัจฉา
นู่น
สงบร่มเย็นเขตของวัด
เป็นกู้กันละ
ไหน
<laughs> เป็นกู้กันละ
เออ เออใส่ได้มั้งก่ะ
ได้อยู่
เออโอเค
พอได้อยู่เอานี่ขว้างเหรอ
กดเอา คราวหน้าก็ใส่รองเท้าแตะเลยดีกว่า
เจ้า
ตรงนั้นไปอย่างใดเรานั่นตรงกลางน้ำนั่น
คู่
หืม
ขี่เรือ ไปขี่เรือไป
ตรงโน้นมีมี ฮือเตียวขึ้นไปด้วยนะอย่างอย่างผมพูดนะตรงนั้น
เออ
เอาเข้าไปจุดจุดลึกสุดก่อน เพิ่นฮือไปอ่ะตรงนู้น
มาไปก้า ต้องถามคนหน่อยนะ ไปได้วะ
บ่ฮู้น่ะแต่เปิ้น
น้องว่ามันได้นะ
ก็บ่มีใครเข้าไปเนาะ
มันไม่ได้อยู่
ได้อยู่มั้งปะปะปะ ตรงนี้บ่ได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนที่ด่าก็เข้าไปเลย
เอ้าคนไม่รู้ย่อมไม่ผิด เปิ้นเข้าไปไหนเราก็ไปเบิ่ง เอ้ย บ่น่าจะได้แหละ
ไปแต่ว่าหัวตังไหนเป็นหัวหันป่า
โอ้ครับ
วังมาฉาแต่ว่าที่ฟองอย่าง
อืม โอ้ผมผมก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกัน <laughs> ครับ
แรกนะหัวเดินก่อน
ใช่ใช่ผมก็ใคร่ฮู้เหมือนกันนะครับตรงโน้นอ่ะ บ่ฮู้ว่าเปิ้นให้เดินขึ้นเข้าไปก็เป็นอย่างน่าสนใจดีเนาะ
กลางนั่นน่าจะได้นะ
ครับเนาะ
น่าสนอยู่นะ
น่าสนน่าสน
น้องพลอยเนี่ยสวนใหญ่
เอาไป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  ลุยก่อนลุยทางนี้ก่อนลุย
ลองพอกนะ
ศาลากลางน้ำนั่นก่อนเนาะว่าเป็นคืออย่างเนาะ หรือว่าที่ให้อาหารปลาละกะ
เออถ้าจะแม่นะกะ
เอาพาพ่อแม่พี่น้องมาชม บรรยากาศฝั่งนี้ก่อนนะครับ ทางมันถึงแค่นี้เอง แล้วลงตั้งไหนล่ะก็บ่เห็นมีใครมาเนาะ
อันนี้ใส่ไปนะอ่ะ
ก็อยากอยากจะรู้ว่าคือหยังน่ะ บ่มีคนเลย ก็น่าจะบ่มีใครไปเนาะ บ่รู้เหมือนกันครับ แค่มาถ่ายตรงนี้ให้ดูก่อนแล้วกันเนาะมันมีคนเลยวะแม่พี่น้อง มันบ่มีคนไปสักคนละเนาะน้องเนาะ นี่แหละครับศาลากลางน้ำเนี่ยเนี่ย ดูแล้วงามอยู่นะ บรรยากาศดีอยู่เนี่ย แต่มันมีคนไปห่มไปแล้วเนาะ เอาเป็นว่าเราไปพุ่นเลยก็แล้วกัน
มีคนอยู่ข้างอยู่แล้ว
เออ เอาละบ่ไปละดีกว่าเพราะว่าบ่มีคนเลยบ่มีคนเลย เดี๋ยวเขาจะเลี่ยมล้ำเปิ้นแน่ เอาไปปุ้นเลยแล้วกันปะ
ไปที่เปิ้นอยู่
เออไปที่เปิ้นแอลกันปุ้นกะเอาอะ มาทางที่เปิ้นเฮืออาหารปลากันนี่ดีกว่าปลาน้องปลา
อ่า
อืม
ปะที่เปิ้นมากัน
มาตรงที่เขามากัน
เดี๋ยวก็ซื้ออาหารปลา
พามาก่อนพามาก่อนพามาตรงนี้ก่อน สังกระจายเนาะ
ตรงนั้นมีใคร
โอ้ตรงนั้นล่ะครับศาลาที่เป็นอาหารปลากันแล้วเนาะ มันจะมีป้ายบอกด้วยนะคือไปดูงูลงงูเหลือมนี่วังมัจฉา
เออมีงูด้วย
อันนี้ปลาดุกว่าปลาลิมเนี่ย น้องปลานิลง่ะ
ปลาลิ้ม
อืม
ปลาลิ้ม
เอาตรงนี้ล่ะที่เป็นเฮืออาหารปลากันศาลาตรงนี้ล่ะถ้าเรา มาทางนี้ก่อนนะ เอานี่ จะลงไปเลยก่อนลงไปเลยเนาะ
ไป ไป
ไป
อ่ะ
พาเวียนเหมือนเดิมมาแม่พี่น้อง
แต่ก็ไม่เป็นน้ำ
วังมัจฉาครับ
โอ้เขาสลักชื่อไว้ต้นไม้
โอ้ ศาลาตรงโน้น นี่อยู่นี่เห็น
อุ้ยป๋า
อยู่นี่เห็นอ่าพระธาตุม่อนพระเจ้าหลายเลยนะครับคืออยู่ติดๆกันนี่เองล่ะเนาะ ตรงนั้นล่ะครับ
โอ้อันนั้นล้าง
พระ ธาตุม่อนพระเจ้าหลายเด้อนะครับนี่ แจมเบ๊ะเลย <laughs>
ติดกันเลย
ติดๆกันเลยเขื่อนดอยงู เดี๋ยวผมก็ดูอ่า นี่อีกทีอันนี้ไม่ใช่เขื่อนดอยงูละตะกี้เขาว่านี่เขื่อนดอยงูกะอีนะ
ใช่
ไม่ใช่คือคือวังมัจฉาแล้วแหละ
โอ้ปลาตัวใหญ่ใหญ่
เออ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องนี่คือ
อืม
ปลาเนาะตัวใหญ่เนาะปลานิลปลาในอย่างเนี้ยแหละก้าเนาะ
นั่นละปลานิลปลาในเนี่ย
วังมัจฉามันจะฮื้อมันมีจางดำน้ำผมใจนะครับไป ก็คือแบบ เนาะเอาอาหารให้ปลามีจุดจำหน่ายอาหารแต่เนาะ กว้างเนาะตะกี้น้ำมันยาวไปถึงโน่นละเขาบ้านเนี้ยเขียนดอยงูเขียนดอยงู อันนี้บ่าห้าปากนะครับพ่อแม่พี่น้องผมมั่นใจนะถ้าอู้ผิดไปก็ต้อง ขอสุมาอภัย เขื่อนดอยงูคนต่างพื้นที่เนาะ <laughs> จำหน่ายอาหารปลาน้องมา
ชื่ออาหารปลา
ตรงนี้เขามีจำหน่ายอาหารปลาไหมเนี่ย
อาหารให้หมูป่าอะ
เออ
ไปทางไหนก่อน
มาดูหมูป่าก่อนนะ คือก็เตียววกเตียววนแล้วเนาะ
มีทุกอย่าง
หมุนนุ่นไง
เออแม่ละ
หมูป่าเนาะ
กัน หมูป่า
หมูป่าหมูป่าพามาดูหมูป่าก่อน
ไปเถอะงูเหลือมขุนทุกที่มันจะได้รู้
งูเหลือมกับกระต่ายมันอยู่ด้วยกันมันจะได้ลบมันก็เลยห่างกัน
โอ้กระต่าย สวยอะ
เอองามเนาะ
ขายลูกกระต่ายสองร้อยห้าสิบ
ปีนี้ปีกระต่ายปีนี้ปีกระต่ายโอ้ย เขาเลี้ยงบ่เป็นนะ
เลี้ยงหุ่นเป็นอะเฮ้ยน่ารักขนาดเนี้ย
กระต่ายกระต่ายไหมพี่น้อง เอาปะ นอกจากป่าแล้วมีสิ่งอื่นๆที่น่าสนใจ กว่าป่าก็คือ หมูป่านี่แหละบ่เคยเห็น
ดูฟาร์มปุ่น
หมูป่า โอ้ ห่านกันนั่นน่ะ
อืม
ห่านมันก็
ห่านเป็ดน่ะ
โอ้ เจอแล้ว
ล้อหมูป่า
นี่แหละหมูป่าเนาะ โอ้ยที่วังมัจฉาปลามาดูเออปลามาแอลที่วังมัจฉาแต่ไม่ได้ดูป่านะ มาดูหมู เออ โอ้เพิ่งเคยเห็น หมูป่าเนาะ อุ้ยมีเขี้ยวด้วย
นี่นะกะหมูป่า
อู้ สวัสดี สวัสดี หมูป่าเนาะ
เออแม่ละทำ
มีเขี้ยวด้วยเนี่ย หมูป่ามีเขี้ยวด้วยนะครับ เออเพิ่งเคยเห็นจริงว่ะ
เนี่ยหมูป่า
อืม
ในบ้านก็มี
อะ ที่วังมัจฉาเด้อ เอาปะ เฮ้ยมันมีงูเหลือมมันมีงูเหลือม เดี๋ยวปาไปดูงูเหลือมดีกว่า
ไอ้อย่างปลามาหาปลาได้กะ
เออ <laughs> วังมัจฉาเดี๋ยวว่ามาดู หมูป่ากับงูเหลือม <laughs> เดี๋ยวก็ซื้ออาหารให้ป่าเนาะ
จ้ะ
เออ ไป
ก็มาวังมัจฉาเขาต้องให้ปลาเหมือนกัน
อืมอืมอืม เดินออกมาที่เดิมนะ
มีตั้งไหนอะงูเหลือมอะ
อยู่ตรงโน้นนะก้างูเหลือมอะ เนาะ งูเหลือมงูเหลือม เออ ตรงนี้มีไอ้อย่างนะอ๋อตรงนี้ก็กระต่ายแหละ
เลี้ยงกระต่าย
กระต่ายเยอะจริงวะแม่พี่น้อง โอ
เขาเลี้ยงหมูจ้างแต่
้ เลี้ยงบ่เป็นหรอกเขา
นี่เป็นเนาะ
เออนี่กรงกระต่าย
น่าขายลูกมันอะ
หึ อ๋อเปิดขายลูกมันกะ
นี่เหรอ น่าขนาดเลือกมันอะ มันนิ้วเดียวสองร้อยห้าสิบอะ
โอ้เราจะเลี้ยงอย่างใดเราฮะ
ขาวๆน่ะ น่ะ
ขายลูกกระต่ายสองร้อยห้าสิบอุ้ย
น่าขนาด
ปีกกระต่ายแน่ อู้ยอยากได้น้องเอาปีกฝางแต่
เลี้ยงหมาจ้าง
เลี้ยงบ่เป็นเดี๋ยวกระโดดลงรถจะยังไงนะ
แต่นิ้วเดียวอะ
แม่น้องมา เดี๋ยวเราไปเช็ค จี พี เอส ดีๆเหมือนกันว่าไอ้เขื่อนดอยงูนะมันคือตรงนี้ก่อน ตะกี้ไอ้ดู จี พี เอส แล้ว บ่น่าจะใช่ เพราะว่าอันนี้เป็นของว่าอ่างเก็บน้ำอย่างสักอย่าง
ไปซื้ออาหารปลากันเด้อ
เออเดี๋ยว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 ค่อยมา ไปดูงูก่อนงูงู
อ๋อ
เอ๊ะเมื่อกี้หันป้ายเนาะ
ตรงไหนอะ
ตรงนี้จำหน่ายอาหารปลาเด้อ เออนี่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 
เนี่ยเหรอ
เอองูเหลือมงูเหลือม นี่ครับ
ไปดูปีกเกิดตัวเก่าเหรอ
ชมงูเหลือมโอ้ยปีเกิดเฮามันเจปีงูเหลือม
ปีงูอ่ะ
อ่า
โอ้มาตันป่าไอ้
เออ
นี่เหมือนที่บ้านเลย
หน่วย
มาตันป่า
หน่วยพุทราพุทรา
พุทรา
บัตตันป่านี่
อุ้ยปลากระโดด
ละอ่อนสมัยบะก้อนบ่มีอย่างกินเนี่ย
มีมาตันอย่างเนี้ย
กินมาต้านปลานั่นแหละ งูเหลือม
เหรอ พอเราของ
งูอุ้ย
ใหญ่กว่าไอ้
อุ้ย งูตัวใหญ่
ที่ไหนอ่ะ
<laughs> ตัวใหญ่แท้ว่ะ
อันนี้คือมันรับนะ โอ้
ฟังเขาอยู่น่ะในนั่นราคามัน
พระเจ้า งูเต๊ะค่ะนี่
อุ้ย งูจริง
ตอนแรกจะเห็นหางมันนี่นะก็นึกว่าหัว
โอ้ เอาหันเงาหันเงา
โอ้มันไปกินอย่างมาน่ะ
อุ้ยทำไมตัวใหญ่ยัง
อันนี้มันกินครั้งหนึ่งนี่มันอยู่ได้กี่วัน
โอ้
แล้วมันขี้ไหม
มันรับอยู่กันเนาะ
มันรับ
หลับอยู่
โอ้
ถ้ารับมันถ่ายรูปได้อยู่
แต่เนี่ยมันเห็นขี้มันอ่ะ
อ๋อถ้ามันไม่หลับนี่หายไม่ได้เหรอ
ขี้
<laughs>
มันจะเลยไปเลยมา
เนี่ยเนาะเขาว่างูหลามมาดิ้นเลย
ลายมันงามเนี่ย ลายมันงามน้องเขาเอาปิกบ้านด้วยบ่
อุ้ยมาเอาอ่ะหัว
โอ้
กอดเนาะ
เออค่ะ
<laughs>
ไอ้
ฮะ
ไอ้อย่างที่อีนั้นมันเดินอ่ะอะไรอ่ะ
ยังก็หนังเรื่องยังก็กระสืออย่างนั้น
เออที่ไหนงูอ่ะ
มันจะวันจะยากอ่ะ
<laughs> อุ้ยน่ารักเนี่ยอยากเอากลับบ้านด้วย
เอาอ่ะ
<laughs> เอาเอาแบกใส่รถเครื่องบิ๊กบ้านเดี๋ยวไปไปซื้ออาหารปลาดีกว่าน้องไปเดี๋ยวเอาไปเช็คดูไอ้เขื่อนดอยงูนะสงสัยสงสัยไป เดี๋ยวไปซื้ออาหารปลาแล้วก็มาเฮ้อที่นี่ดีกว่านะครับพ่อแม่พี่น้อง อืมไป เอาผมเช็ค จี พี เอส Google Map เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าอ่างเก็บน้ำห้วยย่าคำมานะครับบ่ใช่เขื่อนดอยงูครับผม ซึ่งถ้าเขื่อนดอยงูเนี่ยเขาต้อง ขี่รถไปตามถนนนั้นขึ้นไปอีกประมาณหนึ่งกิโลเนี่ยแหละครับ ซึ่งตะกี้เขาเข้าใจผิดแหละ นะครับ ต้องสุมาภัยตัวด้วยความที่ว่าเราไม่คุ้นชินกับพื้นที่นะ คือลักษณะใน Google Map มันก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำเหมือนกันนะครับ สถานที่มันติดติดกันเนาะ แต่ไม่ใช่ที่เดียวกันครับ ตรงนี้เรียกว่าอ่างเก็บน้ำห้วยย่าขมาครับ หรือสถานที่ที่คนรู้จักโดยทั่วไปก็คือวังมัจฉานะครับ เพราะจะมีปลาตัวใหญ่มากในนี้นะครับ เดี๋ยวอาหารปลาสักครู่นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะไปพออยู่นะครับ เขื่อนดอยงูนะ เพราะว่าเออว่าจะไปตั้งแต่คลิปเอ่อพระธาตุม่อนพระเจ้าหลายแล้วครับ มันไปไม่ถึงเพราะว่า จี พี เอส มันฮื้อเส้นทางผมลุยในป่ามานะครับ เอาสาวน้อยให้อาหารปลาหน่อย เออปลาอะไร
ปลาดุกยักษ์กับปลานิล
โอ้ตัวใหญ่ครับนี่
ปลาลายปลาอะไรไม่รู้ดูปลาดุกยักษ์โอ
เอ้ อ
อ๋อ
โอ้ตัวใหญ่หลายนะไม่ไม่น้อง
โคตรง่าย
เออ นะครับ
ดู
โอ้หลายเนาะ หลายหลายหลาย เออ เดี๋ยวให้อาหารปลาแล้วนะครับ ก็จะไปต่อ
พูดตังนั่นพ่องมันได้กิน
ไปต่อที่เอ่อเขื่อนดอยงู ตรงนี้บ่ใช่เขื่อนดอยงูไอเช็ค
มัน
จี พี เอส ดูแล้วเนาะ
มันได้กินอ่ะ
เป็นอ่างเก็บน้ำห้วยยากเข้ามา
อ๋อ
ครับตรงนี้นะ
เอ๊ะ
เอาปะเดี๋ยวให้อาหารปลากันเนาะ
ช่วยกัน ถ่ายถ่ายไปตังปุ้นเลย
เอา
กินละ
เอาเอาโรยโรยลงเลยนะ
ให้อาหารปลากันนะคะ
เดี๋ยวเขา เดี๋ยวเขาไปต่อที่เขื่อนห้วยดอยงูเราไม่มีน้องเนาะครับเนาะครับผม โอเค